สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ภาพพศิลป์ Channel นี่เป็นรายการคุยเฟื่องเรื่องพระกับภาพพศิลป์ EP ที่ 20 วันนี้ผมอยากจะมานำเสนอพระล็อกเก็ต2องค์นี้นะครับ ครับสำหรับพระล็อกเก็ตที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นล็อกเก็ตของหลวงปู่ดุลย์อตุโลวัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์นะครับ พระล็อกเก็ตทั้งสององค์นี้นะครับ ถูกจัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2524 แล้วก็สำหรับองค์แรกนี้นะครับ จะเรียกว่าล็อกเก็ตรูปไข่กลางนะครับจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 500 องค์นะครับ แล้วก็สำหรับองค์นี้นะครับ จะเรียกว่าล็อกเก็ตรูปไข่เล็กนะครับจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 500 องค์เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งล็อกเก็ตรูปไข่กลางแล้วก็ล็อกเก็ตรูปไข่เล็กนะครับ จะมีรูปแบบแล้วก็ลักษณะเหมือนกันทุกประการเลยนะครับ จะแตกต่างกันเพียงขนาดเท่านั้นนะครับ แล้วก็พระรุ่นนี้นะครับ เป็นพระที่มีขนาดเล็กมากเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเทียบกับเหรียญ1บาท จะเห็นว่ามีขนาดเล็กกระทัดรัดมากเลยนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันนะครับ พระล็อกเก็ตของหลวงปู่ดุลย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็เป็นพระที่หายากนะครับ แล้วก็มีหมุนเวียนในตลาดพระเครื่องน้อยมากนะครับ แล้วก็ยิ่งที่มีสภาพสวยสมบูรณ์แบบ2องค์นี้นะครับ ก็ยิ่งหายากมากนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันนะครับ ราคาของพระล็อกเก็ตของหลวงปู่ดุลย์นะครับ ก็ค่อนข้างสูงนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็อยากจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอยู่2เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือวิธีการดูพระล็อกเก็ตของหลวงปู่นะครับ ซึ่งวิธีการดูพระล็อกเก็ตของหลวงปู่นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆหยิบพระล็อกเก็ตของหลวงปู่ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆจะต้องพิจารณารูปถ่ายของหลวงปู่นะครับ ว่าตรงตามมาตรฐานสากลเล่นกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็รูปถ่ายนะครับ จะต้องมีความคมชัดไม่เบลอนะครับ และเพื่อนๆนะครับ จะต้องจดจำฟอนต์ตัวอักษรให้ได้นะครับ เพราะว่างานล็อกเก็ตในยุคเก่าๆนะครับ จะใช้ฟอนต์อักษรโบราณนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษนะครับ แตกต่างจากล็อกเก็ตปัจจุบันนะครับ แล้วเมื่อพลิกมาดูด้านหลังนะครับ เพื่อนๆนะครับ จะต้องดูความเรียบร้อยนะครับ ของรอยพับนะครับ บริเวณด้านหลังนะครับ ซึ่งรอยพับนะครับ จะต้องมีความเรียบร้อยแบบนี้นะครับ นี่นะครับรอยพับจะต้องมีความเรียบร้อย แล้วก็บริเวณของ ฟันปลานะครับ บริเวณของฟันปลานะครับ บริเวณปลายจะต้องแหลมมนนะครับ ไม่ถูกตัดออกนะครับ คือผมเคยเห็นพระปลอมบางรุ่นนะครับที่เป็นพระล็อกเก็ตนะครับบริเวณด้านหลังนะครับ บริเวณปลายฟันปลานะครับจะถูกตัดออกนะครับจะไม่แหลมมนแบบนี้นะครับ แล้วก็จุดต่อมาที่เพื่อนๆต้องพิจารณานะครับคือ ยันนูนนะครับจะต้องมีความคมชัดนะครับ นี่นะครับจะต้องมีความคมชัดแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆจะต้องพิจารณา สีของโลหะที่เชื่อมหูนะครับ นี่นะครับสีของโลหะที่เชื่อมหูจะต้องเป็นสีเงินแล้วก็ออกดำแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าเป็นสี ทองสุกนะครับหรือว่าสีทองเหลืองนะครับ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเป็นพระปลอมนะครับหรือว่า พระทำขึ้นมาใหม่นะครับ ครับแล้วทีนี้นะครับในส่วนของ สีของ รูปถ่ายนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าไม่จำเป็นต้องสี เหมือนกันทุกองค์นะครับ ชิ้นงานแต่ละชิ้นนะครับ ของพระล็อกเก็ตนะครับสีของรูปถ่ายนะครับไม่จำเป็นต้องเข้มหรือจางเหมือนกันนะครับ อาจจะสีแตกต่างกันได้นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆลองพิจารณาตรงคำว่าหลวงปู่ดุลดูนะครับจะเห็นว่า ล็อกเก็ตนะครับทางด้านขวามือนะครับ ซึ่งเป็นล็อกเก็ตรูปไข่เล็กนะครับ สีนะครับจะจางกว่านะครับสีจะซีดกว่านะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับ สีจะเข้มกว่านะครับ คือสีซีดหรือสีเข้มนะครับ ยังไม่เป็นตัวบอกว่าเป็นพระเก๊หรือพระปลอมนะครับให้ดูลักษณะต่างๆนะครับที่ผมพิจารณาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ สีของโลหะที่เชื่อมตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าเป็นสีทองสุกหรือสีทองเหลืองนะครับ ก็ให้วางได้เลยนะครับ ครับส่วนอีกเรื่องที่ผมอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน ก็คือว่าล็อกเก็ตรูปไข่กลางของหลวงปู่ดุลนะครับมีอยู่2พิมพ์แต่ว่าในปัจจุบันผมยังไม่เห็นว่ามีเซียนพระท่านไหนหรือว่าในหนังสือของหลวงปู่ดุลเล่มไหนนะครับได้ทำการแยกพิมพ์ไว้ซึ่งผมเห็นว่าข้อมูลในส่วนนี้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็สำคัญมากนะครับ สำหรับ นักสะสมพระเครื่องของหลวงปู่ดุลนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่านะครับผมก็เลยอยากจะมานำเสนอข้อมูลส่วนนี้ไว้นะครับเผื่อว่าในอนาคตนะครับจะมี เซียนพระท่านไหนนะครับทำการรวบรวมข้อมูลของหลวงปู่ดุล จัดพิมพ์เป็นหนังสือนะครับจะได้แยกพิมพ์ไว้ให้ถูกต้องนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า ล็อกเก็ตรูปไข่กลางของหลวงปู่ดุลนะครับอย่างองค์นี้นะครับ มีการเล่นกันอยู่2พิมพ์นะครับ พิมพ์แรกนะครับจะเรียกว่าพิมพ์หอหัวติดนะครับ ส่วนอีกพิมพ์นะครับจะเรียกว่าพิมพ์หอหัวห่างนะครับโดยวิธีการแยกพิมพ์หอหัวติดกับหอหัวห่างนะครับให้เราพิจารณาจาก ตัวหอหีบนะครับตัวหอหีบนะครับ บริเวณหัวด้านหลังของหอหีบนะครับพิมพ์หอหัวติดนะครับก็จะมีลักษณะแบบพระองค์นี้นะครับ แต่ว่าพิมพ์หอหัวห่างนะครับ ตัวหัว ด้านหลังของหอหีบนะครับ ก็จะขาดออก นะครับ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นรูปนะครับ ล็อกเก็ตรูปไข่กลางของหลวงปู่ดุลนะครับพิมพ์หอหัวห่างให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับทางด้านขวามือนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับเดิมนะครับก็เป็นพระของผมนะครับแต่ปัจจุบันก็เปลี่ยนมือไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตบริเวณหอหีบนะครับจะเห็นว่า แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็รูปแบบฟอนต์นะครับแค่มีความคล้ายคลึงกันนะครับแต่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่าลักษณะของชิ้นงานแล้วก็รูปถ่ายของหลวงปู่นะครับก็จะเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับว่าแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ตรง หอหีบนะครับ หอหัวติดนะครับจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนหอหัวห่างนะครับ บริเวณ หัวด้านหลังของหอหีบนะครับก็จะขาดออกนะครับ แล้วก็ผมมี รูปตัวอย่างของพระองค์อื่นๆนะครับรวมแล้ว8องค์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับทั้ง8องค์นะครับ จะมี4องค์นะครับเป็นหอหัวติดนะครับอีก4องค์นะครับเป็นหอหัวห่างนะครับ นี่นะครับในปัจจุบันนะครับยังไม่มีใครแยกพิมพ์ไว้นะครับผมก็เลยมาทำการแยกพิมพ์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ ผมพบหลักฐานนะครับที่เชื่อมั่นได้ว่า ล็อกเก็ต รูปไข่กลางของหลวงปู่ดุลนะครับพิมพ์หอหัวห่างเป็นพระแท้นะครับแล้วก็เป็นพระที่สร้างเมื่อปี24นะครับแล้วก็ ทันยุคหลวงปู่ดุลปลุกเสกแน่นอนนะครับ ก็จะปรากฏหลักฐานนะครับอยู่ในหนังสือประมวลภาพพระเครื่องของหลวงปู่ดุลเล่มเขียวนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าปกหนังสือให้นะครับ ในหน้าที่106นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับในหน้าที่106นะครับ จะมีการบันทึกล็อกเก็ตหลวงปู่ดุลพิมพ์กลมเล็กไว้นะครับซึ่งจัดสร้างเมื่อปี24นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับบริเวณ ตัวหอหีบนะครับ จะมีลักษณะเดียวกัน กับ ล็อกเก็ตรูปไข่กลางนะครับพิมพ์หอหัวห่างนะครับแล้วก็ลักษณะฟอนต์เดียวกันหมดเลยนะครับ ครับแล้วโดยส่วนใหญ่นะครับผมก็จะพบพิมพ์หอหัวติดมากกว่าพิมพ์หอหัวห่างแล้วก็พิมพ์หอหัวห่างผมก็จะพบ เฉพาะในล็อกเก็ตหลวงปู่ดุลพิมพ์กลมเล็กนะครับแล้วก็พิมพ์รูปไข่กลางยังไม่เคยพบใน ล็อกเก็ตหลวงปู่ดุลพิมพ์อื่นๆนะครับก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าในล็อกเก็ตของหลวงปู่ดุลพิมพ์อื่นๆจะมี พิมพ์หอหัวห่างหรือไม่นะครับ ครับในวันนี้ผมก็จะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับถ้าหากว่าผมพูดอะไรผิดไปผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือว่ามีข้อติชมใดๆก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับขอบคุณมากครับ